การลงทุนที่หลากหลายช่วยกระจายความเสี่ยง นานมาแล้วในเมืองเล็กๆ มีชายคนหนึ่งชื่อนายสมรักผู้ที่สนใจในการลงทุนในหุ้น นายสมรักชอบอ่านหนังสือการลงทุนหุ้นในห้องนั่งเล่นที่บ้านทุกวันเพื่อเลือกลงทุนในหุ้นแบบ all in การเริ่มต้นลงทุนในหุ้นของนายสมรักเกิดขึ้น เมื่อนายสมรักมั่นใจว่าหุ้นตัวหนึ่งดี และทำกำไรให้เขาแน่ๆ นายสมรักเริ่มลงทุนในหุ้น A ด้วยเงินที่เขาเก็บออมมาทั้งชีวิตหลักล้านบาท เพื่อหวังกำไรเป็นสิบเท่าตัว นายสมรักเริ่มต้นลงติดตามการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น A อย่างใกล้ชิดทุกวัน และอ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับหุ้น A อย่างสม่ำเสมอ มีข่าวว่าผู้บริหารของบริษัทหุ้น A ที่นายสมรักซื้อไว้กำลังมีปัญหาในครอบครัว เนื่องจากลูกชายได้ขับรถชนคนเสียชีวิต และกำลังหลบหนี ราคาหุ้น A ร่วงลงอย่างรวดเร็ว เพราะนักลงทุนไม่มั่นใจในความโปร่งใสธรรมาภิบาลของผู้บริหารหุ้น A กรรมการร่วมบริหารบริษัท A ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงการว่า ทางบริษัทกำลังจัดการกับเรื่องดังกล่าวทำให้นายเอยังมั่นใจว่าราคาหุ้นจะกลับมา นายสมรักไม่ยอมขายหุ้นบริษัท A ทั้งทั้งที่ราคาหุ้นร่วงลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมั่นใจในข่าวหรือกลัวว่าจะขาดทุนหากขายตอนนี้ สุดท้ายราคาหุ้นตกลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้นายสมรักเครียดมาก เพราะเงินออมของเขาหายไปเป็นล้านบาทในช่วงไม่กี่สัปดาห์ สมรักนั่งเศร้าและเสียใจมากกับเงินที่หายไปแต่ก็ได้สติ และเริ่มทบทวนการลงทุนของเขาใหม่ นายสมรักเริ่มกลับมาอ่านหนังสือการลงทุนเพิ่มเติม และเข้าร่วมสัมมนาการลงทุนทั้งกองทุนทองคำคริปโตเคอเรนซีอสังหา เพื่อให้มีความรู้กว้างขึ้น นายสมรักไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจกลับมาลงทุนใหม่ โดยใช้เงินที่เหลืออยู่แต่กระจายการลงทุนไปที่หุ้นไทย หลายตัวหลายอุตสาหกรรมหุ้นต่างประเทศคริปโตเคอเรนซีกองทุนรวม ทองคำ ต่อมาตลาดหุ้นมีปัญหาจากโควิดอีกครั้ง แต่ผลตอบแทนในพอของสมรักยังคงทำกำไรอยู่ เพราะคริปโตเคอเรนซีและทองคำรวมถึงหุ้นเทคโนโลยีราคาสูงขึ้น สมรักมีความสุขมาก และลืมอดีตที่พลาดจากการลงทุนหุ้น A ไปทันที เพราะหากไม่ผิดพลาดก็จะไม่ทำให้เขามีบทเรียน นายสมรักเข้าใจดีแล้วว่าการกระจายการลงทุนไปในหลากหลายสินทรัพย์เป็นวิธีการลงทุนที่ดีที่สุด แม้ผลตอบแทนจะได้ไม่สูงเหมือนการลงทุนในหุ้นตัวเดียว แต่ก็ไม่ทำให้สูญเสียเงินต้นหมดตัว สมรักเริ่มให้ความรู้และประสบการณ์กับครอบครัวคนรอบข้างเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องผิดพลาดแบบเขา และมีความสุขในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงแต่การไม่ลงทุนมีความเสี่ยงยิ่งกว่า